ครับหลายคนเห็นการโพสต์การแชร์กันในโซเชียลมีเดียเกิดความไม่สบายใจครับว่าเอ๊ะตกลงถ้าเกิดป่วยเป็นโควิด -19 แล้วไหนใครบอกว่าฟรีไหนบอกว่าสปสช.สนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายให้กับโรงพยาบาลแล้วผู้ที่ป่วยเนี่ยจะไม่ต้องมีการไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะตกลงรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวจะพูดคุยกันนะครับกับท่านนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและอีกท่านนะครับนายแพทย์เจเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยถ้าเกิดดูตามรายงานเนี่ยเราจะเห็นผู้ที่อยู่ระหว่างการรักษาเนี่ยอยู่ราวๆ 30,000 คนผมเชื่อว่าในจำนวน 30,000 คนเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยที่อาจจะไปใช้บริการในการรักษาโควิด -19 กับโรงพยาบาลเอกชนทีนี้พอเห็นข่าวคราวออกมาคุณหมอฮะโอ้โห เป็นหลักแสนเขาบอกว่าจริงๆถ้าเกิดไม่ลดเนี่ยอาจจะเป็นล้านด้วยซ้ำไปตกลงเนี่ยถ้าเกิดเขาป่วยโควิด -19 ถ้าไปรักษากับโรงพยาบาลเอกชน ฟรีหรือไม่ฟรีครับคุณหมอฮะ
ครับก็ รัฐบาลได้กำหนด เรื่องโรคโควิด -19 นี่เป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ประชาชนต้องได้รับการรักษานะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ในสถานพยาบาลต่างๆ
ครับ
ทางรัฐเอกชนนะครับ งั้นตอบตรงไปตรงมาก็คือถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโควิด -19 ทั้งหมดก็ได้รับการรักษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับครับ
ครับถ้าเกี่ยวข้องกับโควิด -19 ทั้งหมด
ครับ
แล้วอะไรที่บอกว่าเกี่ยวโควิด -19 บ้างเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะ เวลาพอไปเอกชนเขาบอกเอ๊ะอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวอันนี้อาจจะไม่ได้รายการนี้อาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับก็ จริงๆได้ กำหนดไว้ตั้งแต่เรื่องของการตรวจวินิจฉัยโรคเลยนะครับ
ครับ
ที่เราต้องไปสวอปไปตรวจเชื้ออะไรต่างๆในกลุ่มเสี่ยง
ครับ
อันที่สองก็ ไปจนถึงการเข้ารับเมื่อ positive จนถึงการเข้ารับการรักษาพยาบาล
ครับ
แล้วก็ ตอนหลังเราพบว่าประชาชนเดินทางด้วยตัวเองแล้วทำให้เกิดความยากลำบากหรือการควบคุมโรค
ครับ
รวมไปถึงค่ารถที่สถานพยาบาลไปรับจากที่บ้านมาด้วยนะครับ
ครับ
ค่าทำความสะอาด รถที่ไปรับ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ จนกว่าจะหายนะครับ
ครับก็คือตั้งแต่ก่อนที่ไม่มั่นใจว่าป่วยหรือไม่ป่วยก็คือตั้งแต่ไปตรวจเลยค่าตรวจนี่ก็ฟรี
ครับ ครับ
ระหว่างนั้นอาจจะกลับมารอที่บ้านรอผลที่บ้านถ้าเกิดติดปุ๊บมีรถมารับทุกอย่างเรียกว่าจะมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากทางภาครัฐ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมด
ครับ
แม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ตาม
ครับ
อย่างเคสที่มีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียหลายวันที่ผ่านมาเห็นเอ๊ะค่าตรวจทำไมเป็นหลักแสนเลยอย่างเงี้ยฮะคุณหมอฮะ
ก็เบื้องต้นจากการตรวจสอบแล้วก็ประสานกับทางสถานพยาบาลไปแล้วนะครับ
ครับ
ทางสถานพยาบาลได้แจ้งให้เราทราบว่าอันนี้เป็นเรื่องของการแจ้งอัตราค่ารักษาเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แต่จริงๆคนไข้เนี่ย ไม่ได้กลับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งสิ้นนะครับครับ
อ๋อ
ครับ
สำหรับเคสนี้ก็คือว่าเป็นใบสมมติว่าเราไป
เหมือนกับเวลาเราไปโรงพยาบาลเขาจะแจ้งว่าเรามีอัตราค่ารักษาอะไรบ้าง
โรงพยาบาล ครับคอสที่เกิดขึ้นจากการรักษาทั้งหมด
ใช่ครับใช่แต่โดยระบบเนี่ยทราบว่าเขาไปเบิกกับ
ก็จะแจ้งมาที่ผู้ป่วย
ระบบเรื่องของประกันสุขภาพส่วนตัวของเขา
ครับ
กับไปเบิกที่สปสช.นะครับครับ
อ๋อก็คือส่วนหนึ่งถ้าใครมีประกันสุขภาพก็จะไปใช้สิทธิ์ของประกันสุขภาพก่อน
ต้องไปเบิก ครับ
ส่วนต่างที่เหลือสปสช.จะเป็นผู้สนับสนุน
จะ ครับครับ
ครับอย่างเคสนี้เนี่ยมีส่วนต่างที่สปสช.เข้าไปช่วย support ว่าสนับสนุนค่าใช้จ่ายเยอะไหมฮะ
ต้องเรียนว่าโดยกติกานะครับ
ครับ
ที่เราตกลงกับโรงพยาบาลเอกชนไว้เนี่ยจะมีเป็นรายการค่ารักษาทั้งหมดซึ่งเกี่ยวข้องกับโควิดทั้งหมดมีทั้งหมดประมาณ 3,800 รายการ
3,800 รายการเลยครับคุณหมอ
ใช่ครับ จากที่ไม่ว่าจะเป็นค่าห้องนะครับห้องทุกประเภทค่าอาหารค่ายาค่าการป้องกัน
ครับ
การติดเชื้อต่างๆค่าแพทย์ค่าพยาบาลทั้งหมดจะอยู่ในรายการนี้ทั้งหมด แล้วรายการนี้เป็นรายการที่ได้มีการตกลงกันระหว่างโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมดโดยท่านนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนรวมทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมด
ครับ ครับ
ได้ทำตั้งแต่ปีที่แล้วและได้เสนอผ่าน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ครับ
แล้วเสนอครม.มีมติออกมาเพราะฉะนั้นรายการทั้งหมดที่เบิกเนี่ยถ้าอยู่ในรายการนี้เบิกได้หมดนะครับ
ครับ
ในกรณีที่มีการเรียกเก็บ
ครับ
ขณะนี้ไม่จำเป็นต้องไปเรียกเก็บจากประชาชนนะครับเขาให้มาเรียกเก็บจากสปสช.ในอดีตอาจจะมีปัญหาว่าถูกทางสปสช.อาจจะถูกกล่าวหาว่าจ่ายเงินช้าทำให้เอกชนบางส่วนเนี่ยอ้างว่าต้องเก็บจากชาวบ้านมาก่อนแล้วได้เงินแล้วคืนก็คืน
ครับ ครับ อืม
ขณะนี้เท่าที่เราคุยกันมาตั้งแต่วันที่16 เมษายนเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนทั่วทุกแห่ง
ครับ
เห็นตรงกันแล้วว่าเราจ่ายเงินเร็วขึ้นท่านไม่จำเป็นต้องไปเรียกเก็บจากประชาชน
ครับ
แต่ต้องเรียนนะครับว่าข้อมูลที่เราได้พบบางครั้งเนี่ยมีการเรียกเก็บในตัวรายการเดียวกันแต่เกินกว่าราคาที่กำหนดไว้อันนี้
อืม
ทางเราจะรับเรื่อง ประชาชนส่งเรื่องมาที่เราได้1330เราก็จะประสานกับกรมสนับสนุนบริการอันนี้ต้องคืนเงินกับประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งท่านอาจจะเข้าใจผิด โรงพยาบาลเอกชนอาจจะเข้าใจผิดว่าไปเก็บ ประชาชนอย่างเช่นท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงมาตรวจคัดกรองอย่างนี้จริงๆก็ประชาชนไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆก็ให้มาเก็บจากสปสช.
ครับ แต่ต้องประเมินก่อนว่าเสี่ยง
ถูกต้องครับตอนนี้เราก็มีเกณฑ์ว่าให้คุณหมอใช้ดุลยพินิจก็ได้เพราะว่าบางครั้งคำว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ยบางครั้งประชาชนอาจจะบอกตัวเองไม่ได้ก็ให้แพทย์ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนเป็นผู้ประเมินถ้าแพทย์ใช้ดุลยพินิจว่าต้องตรวจอย่างนี้ก็ไม่ต้องเก็บให้มาเก็บจากสปสช.ผมย้ำนะครับว่าคำว่าไม่เก็บไม่ได้หมายความว่าโรงพยาบาลเอกชนให้บริการฟรีแล้วไม่มีใครมาจ่ายค่าใช้จ่าย
ถึงจะรับการตรวจ ครับ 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 ครับ
ทั้งหมดค่าใช้จ่ายสปสช.จะเป็นคนจ่ายให้ท่าน
อืม
กรณีที่มีผลบวก ประชาชนต้องเข้ารับบริการตามที่โรงพยาบาลหรือแพทย์กำหนด
ครับ
ต้องเรียนว่าโควิดอย่างที่ท่านอธิบดีพูดนะครับเป็นโรคร้ายแรง ท่านไม่สามารถจะเลือกอะไรได้มากนักไม่ใช่ว่าท่านจะไปเลือกห้องพิเศษมีพยาบาลเฝ้ามีอะไรได้มากเพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพของท่านถ้าท่านอยู่ในสภาพที่ปอดอักเสบท่านอาจจะต้องอยู่
ครับ ครับ
ICU
อืม
ท่านเป็นสีเหลืองที่เริ่มอาการท่านอาจจะต้องอยู่ในห้องความดันลบซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราได้กำหนดตกลงกับโรงพยาบาลไว้หมดแล้ว
ครับ
จึงไม่มีเหตุอะไรที่โรงพยาบาลจะไปเก็บเพิ่มแต่อย่างไรก็ตามนะครับบางครั้งโรงพยาบาลอาจจะคิดว่าบางรายการ ขณะนี้ที่เราเคยตกลงกันเนี่ยไม่มีอยู่ในรายการปัจจุบัน
ครับ
ก็อาจจะอยากจะไปเก็บจากผู้ป่วยขณะนี้ก็ได้คุยกับท่านประธาน
อืม
สมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับว่าถ้ายังมีรายการดังกล่าวอยู่เนี่ยก็ทำเรื่องมาถึงท่านอธิบดีท่านอธิบดีก็จะทำเรื่องถึงครม.ยกตัวอย่างเช่น
ครับ ครับ
ขณะนี้มีการบอกว่ามีบางครั้งเนี่ยเป็นโควิดแล้วไตวายซึ่งในอดีตเนี่ยเรามักจะคิดว่าโควิดเนี่ยเป็นแค่ปอด
อืม ครับ
แต่ตอนนี้มีไตวายท่านอาจจะต้องใช้เครื่องล้างไตพิเศษ
ครับ
ที่ต่อเนื่องแล้วรายการเราไม่มีอย่างเงี้ยทางสมาคม โรงพยาบาลเอกชนก็สามารถเสนอมาท่านอธิบดีเราก็จะพิจารณาเพิ่มเติมให้แล้วก็จ่ายคืนท่าน
ครับ อืม
โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องไปเรียกเก็บจากประชาชนผู้เจ็บป่วย
ครับ
กลไกนี้แหละครับเราทำอย่างนี้มา 3-4 รอบแล้วคือปรับเพิ่มก็จะทำให้เราสร้างความเชื่อมั่นให้กับโรงพยาบาลทุกแห่งว่าเมื่อมีการเจ็บป่วยด้วยโควิดตั้งแต่การตรวจคัดกรองจนกระทั่งการรักษาจนกระทั่งหายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บจากประชาชนเลย
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ครับคือพอเราหลายคนก็จะเห็นว่าเอ๊ะพอทีเราป่วยตรวจพบว่าเป็นโควิดจริงๆมันอาจจะทำให้ระบบร่างกายในส่วนอื่นๆเนี่ยเรียกว่ามีความเสียหายตามไปด้วยสุขภาพในด้านอื่นอาจจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยก็จะเกิดค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆที่ตามมามีอะไรที่มีการปรับเพิ่มเพื่อให้เกิดความคุ้มครองสำหรับพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมที่ทางสบสได้มีการขยายเพิ่มเติมในตรงนี้บ้างฮะ
จริงๆอย่างที่ท่านเลขาสปสช.ได้บอก
ครับ
ผมคิดว่า วิวัฒนาการของการรักษานี่มันไป เรื่อยๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อรายการอะไรหรือยาอะไรที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราสามารถเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยเช่นรายการยายกตัวอย่างนะครับหรือว่าเทคนิคการล้างไตหรือการใช้สารบางสารภูมิต้านทานบางชนิดนะครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถเพิ่ม ล่าสุดก็มีการเพิ่มเรื่องของ ภาวะหลังการฉีดวัคซีนนะครับ
ครับ
สมมติท่านฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนท่านต้องนอนโรงพยาบาล
ครับ
แต่ท่านไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับโควิด
อืม ครับ
เราก็ประกาศว่าถ้าไปรักษาด้วยโรค ในภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการฉีดวัคซีนนะครับเช่นบางท่าน
ครับ
มี อาจจะมีอาการบางอย่างนะครับ
อาจจะปวดบวมแดงร้อนอาจจะมีวิงเวียนอาจจะความดันตกหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ หรือ ใช่ ก็สามารถเข้ารักษาแล้วก็สามารถเบิกจาก ลักษณะของ UCEP โควิดนี้ได้เราเรียกเล่นๆว่า
ครับ
UCEP โควิดนะครับ
เหมือนมีการนิยามคำว่าผู้ป่วยใหม่เดิมเนี่ยต้องเป็นผู้ป่วยที่ตรวจและเป็น
ใช่ครับ
positive เท่านั้น
ใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นคนที่ไปฉีดวัคซีนแล้วอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์
ครับถือว่าเป็นผู้ป่วยตามนิยามนี้
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นให้เห็นว่าเรามีการเพิ่มเติมตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็กลไกที่วางเนี่ยทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ เราพบว่า โดยเฉพาะในกทมที่มีภาคเอกชนอยู่เยอะ
ครับ
ก็ ผู้ป่วยประมาณ2 ใน 3นะครับไปรับการรักษาที่สถานพยาบาลเอกชน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องดีที่ได้มีความร่วมมือกันนะครับใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดครับครับ
ครับ ครับที่ผ่านมามีทางภาคประชาชนสะท้อนปัญหาเรื่องของการเก็บเพิ่มเรื่องของการให้บริการที่ ดูแล้วมันไม่ค่อยมีมาตรฐานบ้างในบางประเด็นสำหรับโรงพยาบาลเอกชนที่ส่งมาที่ทางท่านบ้างไหม
มีครับมีครับก็
ครับ
ยกอย่างเรื่องค่าอัตราค่ารักษาเนี่ยครับเป็นค่อนข้างจะพอสมควร
ครับ ครับ
มีถึง44เรื่องนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่พอเราได้
อืม
ตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็พูดคุยกันส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจส่วนหนึ่งก็เป็นความคลาดเคลื่อนบางส่วนก็เป็นการเรียกเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อทำความเข้าใจก็คืนเงินกันด้วยดีครับครับก็
ครับ
รวมทั้งเข้าใจว่ามีเรื่องที่ร้องไปที่สปสช.เหมือนกันครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของ ถ้าหากว่าในส่วนของกรมสนับสนุนนะครับถ้าหากว่าท่านมีประเด็นนี้ก็สามารถจะแจ้งสายด่วน
ครับ ครับ
ของกรมสนับสนุนได้นะครับ
ครับ
1426นะครับ
1426 ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับของสปสช.รับเรื่องที่เราได้รับร้องเรียนจากประชาชนมาส่วนมากจะเป็นประเด็นปัญหาแบบไหน
ครับครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเรื่องเรียกเก็บค่าตรวจคัดกรองนะครับโดยที่ไม่มาเรียกเก็บจากสปสช.นี่ประเด็นที่ 1นะครับประเด็นที่2เมื่อมีการเจ็บป่วยด้วยโรคโควิดก็จะมีการเรียก
ฮะ ครับ อืม
ค่ารักษาเนี่ยจำนวนมาก
ครับ
บางครั้งหลายแสนบางครั้งที่เราเห็นบางทีมี 800,000 900,000 บ้างแต่ต้องเรียนนะครับว่าค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเนี่ยถ้าเราอยู่ในรายการเราท่านเบิกได้หมดสปสช.เนี่ยโดยปกติ
ครับ
คนไข้ปกติสีเขียวเนี่ยนะครับจ่ายก็ประมาณเกือบแสนบาทต่อราย
ครับ ครับ
แต่ถ้าคนไข้หนักสีแดงเนี่ยเราเคยจ่ายถึง1 ล้านบาทก็มี
อืม
800,000 บาทก็มีเพราะเราอยู่ในกติกาที่เราตกลงกันแล้วว่าเราจะจ่ายให้ท่านก็เพียงแค่ส่งรายการมา
ครับ ครับ
แต่บางครั้งมีการเก็บจากผู้ป่วยเราก็จะลงไปดูให้ถ้าท่านร้องเรียนมาที่เบอร์1330ก็ได้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเราก็จะไปดูให้
ครับ ครับ
ว่ารายการที่ถูกเรียกเก็บนั้นเนี่ยเป็นไปตามกติกาหรือไม่ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นความเข้าใจผิดบ้างไม่เป็นไปตามกติกาบ้างเราก็ขอให้ท่านได้คืนเงินผู้ป่วย
ครับ
แล้วมาเรียกเก็บจากสปสช.
ครับ
แล้วถ้าไม่สามารถดำเนินการได้เราก็จะแจ้งกับกรมสนับสนุนบริการ
ครับ
ต้องเรียนนะครับว่ายืนยันว่าผู้ป่วยโควิดทุกรายต้องได้รับการรักษาฟรี
ครับ
ราคาเราตกลงกับ โรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งแล้ว
โรงพยาบาลเอกชน ครับ
หากไม่ครอบคลุมท่านสามารถทำเรื่องเพิ่มเติมได้ก็คิดว่ากลไกนี้จะสร้างความมั่นใจกับประชาชนทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดประชาชนไม่มั่นใจต่อระบบแล้วไม่เข้าไปตรวจรักษา
ครับ ครับ
อันนี้เราเชื่อว่าการระบาดเราจะควบคุมไม่ได้จึงต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับทั้งโรงพยาบาลทั้ง โรงพยาบาลทุกแห่งแล้วก็ตัวผู้ป่วยต้องเข้าใจว่าอย่ากลัวในการที่จะไปรับการรักษาหากมีความไม่มั่นใจหรือไม่เข้าใจท่านโทรมา1330ได้ตลอด24ชั่วโมงเรามีสายด่วนพิเศษ1330กดเบอร์12เราจะตรงเข้าไปเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องร้องเรียนโดยตรงเลยครับ
ครับ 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 อืม 1320จริงก็เป็นเบอร์เดียวกับที่เรื่องของการประสานเตียงให้กับโรงพยาบาลเอกชนด้วย
ถูกต้องครับแต่ท่านต่อด้วยคำว่าหมายเลข12ต่อไปตอนนี้เราจะตรงเข้าไปกับเจ้าหน้าที่ที่จะรับเรื่องร้องเรียนโดยตรงเลยครับผม
ครับครับท่านครับ
ครับก็ จากที่เราเห็นนะครับผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ทั้งภาครัฐและเอกชนที่จะให้บริการประชาชนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนนะครับอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติสถานพยาบาล
ครับ ครับ
นี่มีหน้าที่ดูแลประชาชนให้พ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉิน
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของอัตราค่ารักษาพยาบาลนะครับ
ครับ
ที่ โดยที่ท่านเลขาบอกว่าเราครอบคลุมทั้งหมดแล้วท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกกับผู้ป่วยนะครับยกเว้นแต่เขามีสิทธิ์ประกันสุขภาพส่วนบุคคลก่อนนะครับครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าหากมีการฝ่าฝืนก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งมีโทษทั้ง จำคุกและมีโทษปรับด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
อีกการหนึ่งก็คือเรามักพบช่วงหลังเนี่ยก็คล้ายๆกรณีที่เป็นตัวอย่างเนี่ย
ครับ
ว่าเป็นการแจ้งอัตรา ซึ่งเป็นไปตามระบบของโรงพยาบาลเอกชนที่ มักจะเป็นอย่างนี้ว่าจะแจ้งอัตราค่ารักษาอัตราคือแจ้งค่ารักษาเป็นระยะระยะ
แจ้งอัตราคือยังไงฮะ แจ้งค่ารักษา ครับ อืม
ซึ่งทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าตัวเองต้องจ่าย
อืม
ตอนนี้เรากำลังทำหนังสือถึงสถานพยาบาลทุกแห่งนะครับ
ครับ
เพื่อลดปัญหาในเรื่องความเข้าใจคลาดเคลื่อนเนี่ยแล้วจะเป็น เรื่องเข้าใจว่าตัวเองต้องไปจ่ายเงินนะครับ
ครับ
ก็ จะขอให้ทางโรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยที่จะงด ในการที่จะต้องไปแจ้งว่าท่าน ค่าใช้จ่ายที่ ใช้จ่ายไปแล้วประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยซึ่งเป็นไปตามระบบปกติในการดูแลคนไข้เอกชนทั่วไปนะครับ
ครับ ครับ
อยากจะให้เขาไม่ต้องทำระบบนี้ทำให้ประชาชนเข้าใจว่าตัวเองจะต้องไปชำระค่าใช้จ่ายครับ
อืม คือเดิมอาจจะมีการอัปเดตค่าใช้จ่ายว่าเอ้าคุณรักษามา5วันแล้วตอนนี้เกิดค่าใช้จ่ายขนาดนี้พอ10 วันเกิดค่าใช้จ่ายแบบนี้เพราะฉะนั้นขอให้
ครับครับ ครับครับ
ตัดกระบวนการหรือว่าขั้นตอนนี้ออกไป
สำหรับคนไข้โควิดนะครับขอให้ท่านตัดกระบวนการนี้เพื่อไม่ต้องสับสนว่าคนไข้จะต้องมาจ่ายเงินหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับตอนนี้หลายคนก็สงสัยไปถึงเรื่องของคลินิกเอกชนที่รับตรวจนะครับตกลงตรงนี้เนี่ยตรวจฟรีด้วยไหมฮะหรือว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายยังไงฮะของคลินิกเอกช็น
ก เป็นเหมือนกับที่ท่านเลขาบอก
ครับ
คลินิกเอกชนก็เป็นหน่วยหนึ่งของสถานพยาบาล
ครับ
คลินิกที่ ได้รับการรับรองมาตรฐานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ
และก็ได้รับการอนุญาตจากกรมสนับสนุนนะครับ
ครับ
ก็สามารถจะเป็นหน่วยที่ตรวจนะครับ
ครับ
ผู้ป่วยและก็สามารถมาเบิกจ่ายจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้
ครับ
ดังนั้นถ้าท่านไปตามข้อบ่งชี้นะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเป็นกลุ่มที่แพทย์ให้ความเห็นว่าท่านควรตรวจเพื่อได้รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น
ครับ
ก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับ
ครับคือย้ำว่าต้องเสี่ยงนะย้ำว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่แพทย์ให้ความเห็นแล้วว่า
ครับ ใช่ครับใช่
ถ้าเกิด มีการสัมผัสในลักษณะที่อยู่ใกล้ชิดเกิน5นาทีมีการถอดแมสพูดคุยกันอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะต้องเข้าสู่ระบบการคัดกรองให้เร็วที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ทางเลขาครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคล้ายๆอาจจะเรียกว่าเป็นข้อกล่าวหาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าทางสปสชเนี่ยสนับสนุนจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลเอกชนค่อนข้างช้าเลยทำให้โรงพยาบาลเอกชนเลยไม่ค่อยอยากรับตรวจเท่าไหร่บางทีก็อ้างว่าน้ำยาหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
ครับ คือในอดีตเนี่ยเรามีกติกาในการจ่ายนะครับลักษณะจ่ายเป็นเดือนละครั้งบางครั้งก็อาจจะเกินกว่าเดือนด้วยซ้ำไปเราก็ทราบประเด็นนี้นะฮะเราก็เลยมีการปรับปรุงระบบของเราขณะนี้เราจ่ายทุก15วัน
ครับ ครับ ครับ
อย่าง วันนี้เราก็โอนเงินที่เราคุยวันที่16เมษายนเรียบร้อยแล้ววันนี้จะเป็นงวดแรกที่เราตกลงกันว่าจะจ่ายเร็วขึ้น
ครับ
ก็วันนี้จ่ายเงินเฉพาะโควิดไปอีก 2,000 กว่าล้าน ไป 2,000 กว่าล้านครับเฉพาะวันนี้นะครับเพื่อให้เป็นค่าทั้งค่าตรวจคัดกรองแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศ
2,000 กว่าล้าน ครับ อืม ครับ
อันนี้เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับโรงพยาบาลทุกแห่งว่า
ครับ
ถ้าท่านเบิกมากับสปช.ไม่เกิน2สัปดาห์เมื่อเราตรวจเอกสารครบถ้วนเราจ่ายเลยเพื่อให้ท่านนำเงินดังกล่าวไปใช้ได้ท่านก็จะได้มีความมั่นใจว่าไม่ต้องไปเรียกเก็บจากประชาชนหรือผู้ป่วยมาก่อนว่ากลัวว่าสปสช.จะไม่จ่าย
ครับ
เราจ่ายให้ทันทีแล้วเดี๋ยวอีกวันที่20นี้เราก็จะจ่ายอีกนะครับก็ถือว่าเราจะตัดข้อมูลต้องเรียนนะครับว่าโรงพยาบาลเนี่ยเมื่อรักษาเนี่ยเมื่อสิ้นสุดการรักษาท่านจะเบิกเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดท่านไม่ได้เบิกเป็นกระดาษนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเราจะมีเวลาในการที่เรียกว่าให้ทำ เขา process นิดนึง
ครับ
แล้วไม่เกิน5วันหลังจากที่เรา process เสร็จเราก็จะจ่ายเงินทันทีโดยที่เราจะมีระบบการตรวจสอบความถูกต้องเพราะว่าท่านไปรับบริการท่านจะต้องเสียบบัตรประชาชนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเทคนิค
อืม ครับ
ดังนั้นด้วยระยะเวลาขนาดนี้ทุกโรงพยาบาลพอใจ
ครับ
เราในอนาคตเราจะเร็วกว่านี้อีกแต่ว่าในขณะนี้เราทำอย่างนี้ดูก่อนแล้วดูว่าทุกท่านพอใจหรือไม่
ครับ ครับ
รอบหน้าเราก็จะโอนเงินไปอีกนะครับ
ครับ
ก็เรียนนะครับวันนี้เราโอนไปแล้ว 2,000 ล้านก็ขอประชาสัมพันธ์กับโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับท่านด้วยตรวจดูบัญชีของท่านว่าเงินเข้าหรือยังถ้ายังไม่เข้าหรือว่าท่านรู้สึกไม่สะดวกท่านก็โทรมาสายด่วนเราได้อีก
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะมีบริการท่านให้โทรมาซึ่งเราชี้แจงไปแล้วกับตอนที่เราประชุมกันท่านโทรมาถามได้ตลอดเวลาว่าเป็นยังไงอันนี้ทำไมเบิกได้เบิกไม่ได้อย่างไรอันนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจกับโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับว่าเงินมีจ่ายเร็วไม่จำเป็นต้องไป
ครับ
เก็บกับผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยกังวลหรือว่าไม่แน่ใจว่าจะได้คืนหรือไม่นี่ก็สร้างความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสักครู่เราพูดถึงกรณีคนที่มีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนก็มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาใน Facebook เหมือนกันฮะสอบถามว่าเอ๊ะแล้วคนที่ไปฉีดวัคซีนล่ะตกลงเนี่ย เขายังสับสนอยู่การฉีดวัคซีนถ้าเกิดเป็นวัคซีนในรายการที่รัฐบาลจัดให้เนี่ยฟรีอันนี้น่าจะเคลียร์ค่อนข้างพอสมควรแต่แล้วถ้าเกิดวัคซีนทางเลือกนั้นปัจจุบันมีหรือไม่มียังไงฮะเราตกลงการฉีดวัคซีนจะมีค่าใช้จ่ายหรือไม่มียังไง
ขณะนี้นะครับ
ครับ
ก็เรียนว่ามีแต่วัคซีนที่เป็นวัคซีนของภาครัฐนะครับที่รัฐจัดให้นะครับ
ครับ
ซึ่งดำเนินการอยู่
ครับ
ก็จะเข้าสู่ระบบการที่หากเจ็บป่วยก็ ก็สามารถจะเข้ารับการรักษาได้รวมทั้งล่าสุดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับ ครับ
เพิ่งออก ข้อบังคับเนาะใช่ไหมครับที่
ครับ
ถ้าฉีดแล้วมีความเสียหายก็สามารถจะได้รับเงินดูแลรักษาด้วยเยียวยาด้วยนะครับ
ครับ
ผมว่าอันนี้เฉพาะวัคซีนของรัฐนะครับ
ครับ
ที่รัฐจัดให้อนาคตเนี่ยครับถ้ามีวัคซีนทางเลือกนะครับก็จะเป็นในระบบของวัคซีนทางเลือกนะครับก็จะเป็นเรื่องที่
ครับ
เป็นความรับผิดชอบของสถานพยาบาลเอกชนที่นำเข้ามาครับ
ครับและกรณีที่เขาใช้บริการวัคซีนของรัฐแต่เขาเสนอเป็น Special Offer เป็นเหมือนเสนอให้บริการพิเศษเช่นพอฉีดเสร็จมีการให้นอนพักหนึ่งคืนมีการตรวจสุขภาพก่อนเข้ารับการฉีดอะไรอย่างนี้ฮะเขาจะไอ้ส่วนนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่รัฐสนับสนุนหรือว่าเป็นข้อเสนอพิเศษที่ทางเอกชนเสนอให้ผู้ใช้บริการ
อ๋อไม่ อันนี้ไม่ฮะไม่นี่เป็นข้อเสนอเป็นเราเรียกว่าเป็นแพ็กเกจเสริมนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็กำลังคุยกับโรงพยาบาลเอกชนว่าเพื่อไม่ทำให้ประชาชนสับสนนะครับว่าการไปฉีดวัคซีนแล้วต้องจ่ายเงิน
ครับ ครับ
เพราะว่ารัฐเนี่ย มีภารกิจหลักที่อยากจะผลักดันให้ทุกคนฉีดวัคซีนนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
ก็เลยยัง ขอความร่วมมือว่าไม่อยากให้ผูกกับแพ็กเกจต่างๆ
ครับ
ทำให้ประชาชนอาจจะเข้าใจว่า เมื่อมาฉีดวัคซีนแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับครับอันนี้ก็มีการคุยกับทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแล้วครับครับ
อืม ครับในส่วนของวัคซีนสปสช.จะเข้ามาทำงานร่วมกับโรงพยาบาลเอกชนยังไงบ้างฮะ
คือต้องเรียนว่าอย่างที่ท่านอธิบดีบอกนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยจริงๆเป็นวัคซีนของรัฐที่ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาทดลองดังนั้นอาจจะเกิดความเสียหายได้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็ได้มีมติที่จะจัดงบประมาณส่วนหนึ่งถ้าท่านที่เป็นประชาชนคนไทยทุกคนที่ไปฉีดวัคซีนแล้วเกิดความเสียหายเช่นมีการเจ็บป่วยต่อเนื่องมีความเสียหายว่าไปฉีดวัคซีนแล้วเจ็บป่วยท่านสามารถที่จะยื่นเรื่องนะครับเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายดังกล่าวได้โดยยื่นเรื่องที่โรงพยาบาลที่ท่านฉีดก็ได้นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดก็ได้หรือเขตสปช.เขตก็ได้เราจะมีคณะกรรมการพิจารณาในระดับเขตถ้ารับเรื่องแล้วภายใน5วันถ้าเราพิจารณาว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนเราจะจ่ายเงินให้ท่านโดยอัตราเบื้องต้นนะครับถ้าท่านต้องเจ็บป่วยต่อเนื่องเนี่ยไม่เกิน
ครับ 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 ครับ
100,000 บาทถ้าเกิดมีความ เจ็บป่วยมากกว่านั้นก็ 240,000 บาทและถึงเสียชีวิตก็ 400,000 บาทแต่ต้องเรียนนะครับว่าเราจากข้อมูลเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าวัคซีนเนี่ยจะมีผลถึงรุนแรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ากลไกดังกล่าวเป็นกลไกที่สร้างความมั่นใจกับประชาชนเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับในการที่จะ
ครับ ครับ ครับ
สร้างความมั่นใจว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยรัฐได้พยายามดูแลทุกขั้นตอนเพื่อให้ท่านเนี่ยมีความมั่นใจในการมาฉีดวัคซีนนะครับ
ครับในส่วนนี้จะเป็นจ่ายเพิ่มเติมจากกรณีที่เขาไปทำประกันสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนตรงนี้หรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับไม่เกี่ยวกับการสุขภาพใดเลยแต่ถ้าท่านฉีดแล้วท่านมีความเสียหายท่านเบิกมานี่เป็นงบประมาณที่รัฐจัดให้
ครับ
นะครับ
ครับขออนุญาตย้อนไปถึงค่ารักษานิดหนึ่งฮะบางคนยังไม่เคลียร์กับว่าเอ๊ะสมมุติว่ามีประกันสุขภาพก่อนเนี่ย จะใช้สิทธิ์ไหนก่อน
ครับ
ฮะหรือว่าบางคนอาจจะมีสิทธิ์ของตัวเองเหมือนกันฮะ
ตาม ใช่ครับตามกติกาที่เข้าในตามมติครม.นะครับท่านใดที่มีสิทธิ์ในประกันส่วนตัวก่อนใช้สิทธิ์ประกันส่วนตัวก่อนครับ
ครับ
หลังจากนั้นถ้ามีค่าใช้จ่ายส่วนเกินให้มาเรียกเก็บจากสปสช.
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็จะไม่มีส่วนที่จะต้องไปเก็บจากประชาชนอีกแล้วนะครับถึงแม้ท่านจะไม่มีประกันส่วนตัวท่านก็มาเก็บจากสบชทั้งหมด อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นกติกาจะเริ่มจากการเก็บจากประกันที่ท่านมีส่วนตัวก่อนแล้วมาเก็บจากสบชนะครับ
ครับครับช่วงท้ายเดี๋ยวให้แต่ละท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนขออนุญาตเริ่มที่ท่านอธิบดีก่อนครับ
ครับก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขอยากให้ความมั่นใจนะครับว่าหากประชาชนเจ็บป่วยด้วยโรคโควิดนะครับหรือต้องการไปตรวจหาว่าตัวเองเป็นโควิดหรือเปล่า
ครับ
ก็สามารถไปรับการรักษา ไปตรวจนะครับโดยไม่คิดมูลค่าทั้งสิ้นทั้งในรัฐและเอกชนนะครับ
ครับ
ท่านสามารถไปได้เลยนะครับแต่ยังไงก็ฝากประชาชนว่า เนื่องจากระบบสุขภาพของเราเนี่ยเรากำหนดไว้เป็นคล้ายๆกับแต่ละคนก็จะมีสิทธิ์ เช่นประกันสังคมก็จะมีโรงพยาบาลประกันของตัวเองอยู่
ครับ ครับ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จะมีโรงพยาบาลของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ตัวเองสังกัดอยู่หรือส่วนราชการเอง
ครับ ครับ
ระบบนี้ออกแบบไว้ให้มีการกระจายเพื่อเราจะได้ไม่ไปแน่นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
รวมทั้งท่านอาจจะมีประวัติข้อมูลพื้นฐานอยู่นะครับ
ครับ
ก็ถ้าสมมุติไปตามแหล่งต่างๆที่ได้กำหนดขอบเขตไว้เนี่ย
ครับ
จะทำให้การบริการไปได้อย่างดีแต่ถ้ากรณีฉุกเฉินท่านไม่มั่นใจก็สามารถไปที่โรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ท่านได้โดยไม่เสียมูลค่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ โดยฟรีทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นใจนะครับครับแต่ยังไงก็ตาม
ครับ
ก็การป้องกันไว้ไม่ให้เจ็บป่วยจะเป็นเรื่องดีที่สุดนะครับยังไงท่านต้อง
ครับ
คงมาตรการที่จะป้องกันตัวนะครับ
ครับ
ครับ
จริงเนี่ยสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดเพื่อจะรับบริการได้อย่างทันท่วงทีแต่ถ้าท่านมีสิทธิ์อะไรอยู่เช่นมีโรงพยาบาลที่เคยมีประวัติการรักษาอยู่แล้วใช้สิทธิ์อาจจะเป็น30
ครับ ใช่ครับ
บาทอาจจะเป็นจ่ายตรงอาจจะเป็นประกันสังคมก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่รุนแรงไม่เร่งด่วนฉุกเฉินก็ไปใช้สิทธิ์
ครับ ครับ
ตามพื้นฐานของตัวเองเพื่อจะได้กระจายในการให้บริการก็ดีในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆก็ดี
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับแล้วก็บางทีเขามีประวัติพื้นฐานอยู่
ครับ
เวลารักษาจะได้รักษาแบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับครับครับ
นะครับก็จะได้รวดเร็วด้วยแล้วก็ตรงจุดกันด้วยนะครับครับท่านเลขาครับมีอะไรจะฝาก
ครับ
ครับก็ขออนุญาตเน้นย้ำกับประชาชนทุกท่านนะครับว่าการที่ท่านเจ็บป่วยโควิดรัฐบาลได้จัดงบประมาณทั้งหมดแล้วในการดูแลรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นไปโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชน
เพิ่มเติมไหม
ที่ผ่านมาจะมีความเข้าใจผิด ดังนั้นถ้าท่านไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะครับท่านโทรมาที่1330 แล้วก็กด12จะมีเจ้าหน้าที่รับสายท่าน
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือโรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งนะครับขอฝากนะครับว่าสปช.ได้ปรับกระบวนการจ่ายเงินให้ท่านอย่างรวดเร็วแล้ว
ครับ
ราคาต่างๆได้มีกระบวนการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ขอความร่วมมือท่านในการที่จะปฏิบัติหากท่านไม่แน่ใจอย่างไรก็โทรมาหา1330ได้เราจะมีสายที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเบิกเงินให้ได้เร็วได้ครบถ้วนจะได้ไม่มีการไปเก็บจากประชาชนเกิดความเข้าใจผิดและเกิดการร้องเรียนกันเกิดขึ้นครับผม
ครับ
ผมฝากถึงสถานพยาบาลเอกชนทุกแห่งนิดหนึ่งนะครับก็
นะฮะ ครับ
ผมคิดว่าในช่วงของโควิดเนี่ย19เนี่ย ประชาชนได้รับความ ลำบากเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้น การที่ ทั้งสถานพยาบาลทั้งรัฐเอกชนโดยเฉพาะเอกชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมดูแลผู้ป่วยอย่างมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากว่าหากท่านมีปัญหาสงสัยในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ก็เรามีสายด่วนนะครับ ของกรมสนับสนุน1426นะครับ
ครับ
เพื่อจะไม่ให้เป็นภาระของประชาชนแล้วก็เกิดเรื่องร้องเรียนตามมานะครับ
ครับ
ได้ให้การรักษากับประชาชนนะครับโดยไม่คิดมูลค่าครับครับ
ครับ ครับก็ save ไว้ในมือถือเลยนะฮะทั้ง
ครับ
1330 ของสปสช.นะฮะแล้วก็ 1426 ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพย้ำกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสข่าวหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะบางครั้งก็เป็นข้อมูลที่บิดเบือนหรือเป็น fake news ก็ต้องบอกว่าเยอะพอสมควรนะขณะนี้เองจริงๆก็ต้องบอกว่าเกรงใจคุณหมอหลายท่านที่อาจจะต้องรบกวนเวลามานั่งชี้แจงมานั่งอธิบายกันตรงนี้แต่เพื่อการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องสำหรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 เชื่อว่าหลายท่านเองก็ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านเศรษฐกิจทางสังคมความรู้สึกต่างๆกันมากพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยจากโควิด -19 ประเทศไทยรักษาฟรีครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ หมดเวลาของรายการพิเศษจากทางสบคแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ตั้งแต่การแถลงข่าวเลยนะ 12:30 น.เรามีการปรับเปลี่ยนเวลากันใหม่จากนั้นเวลา 13:15 น.โดยประมาณก็จะมีรายการพิเศษแบบนี้แหละฮะเพื่อมาตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยวันนี้ผมสุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีพร้อมแขกรับเชิญและก็ทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ